เอาละครับกลับมาแล้วนะครับรายการสาระแนของเรานะครับแน่นอนไม่ใช่งานวัดที่ไหนนะครับที่เห็นแสงสีเยอะแยะมากมายตะกี้ที่แพนไปแฟนคลับของเขาทั้งนั้นนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับริท The Star โอ้ยโอ้
โอ ยเรียกได้ว่า
ยกล้องเพียบกล้องเพียบเลย
อ่าถ่ายถ่ายรูปสักแป๊บนึงให้น้องอยากถ่ายรูปเอ
อ่า
อ น่ารัก
อะไรนะอะไรนะพี่หอยพี่เปิ้ลออกโอเค
อ๋อ
ไปออกไป
มาถ่ายด้วยกันนะครับ
โอ้
เออ
อะตอนนี้ริทมีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับมีซิทคอมนะครับนัดกับนัดนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วที่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่ากำลังจะไปเรียน
สนุกสนาน
คือตอนนี้เนี่ยกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับที่ใช่ครับที่มขอนแก่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหม อ่า
อ๋อคณะแพทย์
นะครับ ก็อยู่ใช่ครับ
เรียนแพทย์อยู่
ใช่ครับก็คืออาจจะแบบว่าแวบมาทำงานได้บ้างอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ยังไม่ได้ว่าหายไปเลย
อ๋อ เฮ้ยแต่ไม่ได้อำลาวงการนะ
ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน แต่ว่ามิถุนาปีหน้าคืออาอาจจะแบบไปเริ่มเรียนแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้ว
อ๋อแต่ก็ยังมีงานมาให้เราเหมือนเดิม
ครับ อ่ามิมิ
อย่าไปนะอย่าเลิกนะไม่งั้นพี่เปิ้ลตายแน่เลยถ้าลิศ
แล้วครั้งนี้
ครับ
โดนอะไรครับ
ครั้งนี้โดนแบบว่ามีแฟนคลับของริท
อ่า
นะครับ ป่วยกำลังจะตายเลยครับ
โรคอะไรครับ
ลิวคีเมียครับ
ลิวคีเมีย
โอ้ยร้ายจริงๆด้วย
ใช่ครับ
ลิวคีเมียนี่เป็นเป็นอาการประมาณไหนครับคุณคุณหมอ
เอ่อ
คุณ
ฤทธิ์ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนกับ
หมอฤทธิ์ครับ
อาการมันจะแบบว่ากลับบ้านแล้วมันบัวเหวอ
ว่า อ่า
มันผวาแล้วแบบว่าไปแล้วแบบ ทำเหมือนเราทำอะไรผิดอยู่ตลอดอ่ะโดนจ้องจะจับผิด เออมัน
อะไรฮะอะไรฮะผมนึกไม่ออกจริงโรคอะไรฮะ
อะไรนะโรคอะไร โรคโรคกูโกเมีย
กูคูเมียอ๋อ
วิลลี่ก็เป็นไอ้โรคเนี้ย
โหกลัวที่ไหนล่ะวันนั้นเห็นบอกว่าไปไปซักผ้าอะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้ยไม่อยากเล่าเห็นป่ะอันนี้เรื่องครอบครัว
เล่านิดนึง เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ก็แหมมีที่ไหนเมียมาจ้างใช้สามีชักซักผ้าเรา
อ่าชักผ้า
เออ ซักผ้า
โอ้ยโล่งโล่งอกโล่งอกแล้วว่า
อะไรอ่ะ เออ
ไปทางนั้นแล้วเอาเอาจะชักผ้าชักผ้าอ่ะ
เออซัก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 ผ้า
อ่า
เออ
เป็นไงกำลังทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็ยอม เอ้าเราก็ทำธุระของเราอยู่ไง
แล้วเมียจูนมาเลย
มาถึงใช้ซักผ้าปุ๊บเราโวยกลับเลย
ทำไมฮะ
ผงซักฟอกอยู่ไหน ไม่ค่อยกล้าเล่น
เล่นก็เล่นไม่สุด
เอ
เอ
อ
อเนี่ยใช่
เอ้าคนนี้คนนี้เขามี
เล่นลองเล่นนะลองเล่นนะ
เป็น
มุกเล่นสุด
เป็นลิ้นเล่นนะ
อ่าลิศโอ้
วันนั้น เมียใช้ซักผ้า
เป็นไงครับ
เออ
โอ้โหแบบเราแบบไม่ยอมอะโวยเลยครับโวยเลยเฮ้ยผงซักผ้าอยู่ไหนวะ
เออโวยยังไงฮะ
เออเนี่ยอาการเรื่องนี้
ถ้าเล่นถ้าเล่นต้องเล่นให้สุด
เล่นให้สุดเล่นเอาให้เอาให้เต็มที่แล้วอย่างอย่างฮอลลี่ตอนตอนที่แฟนคลับเนี่ยไม่สบายเป็นโรคร้ายจะตายอยู่แล้วเนี่ยเราได้โอกาสไปเยี่ยมเขาที่บ้านเหรอ
ครับ ครับ ไปเยี่ยมที่บ้านเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการไปเยี่ยมแฟนคลับที่บ้านนี่ทำกันบ่อยไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่เคย
ไม่มีแล้วก็ไม่เคยไม่เคยไปอย่างนี้ด้วย
แต่
เออ
แต่นี่
ไหนๆก็แหมจะจะล่ำลาออกไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมก็จำเป็นต้องไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับคือนี่คือเขาเขาเขาจะตายแล้วไงครับ
ไปถึงบ้านเจออะไร
ถึงบ้านเจอคนใช้ก่อนครับอย่างแรก
อ่าที่เออ
ครับ คนใช้กำลังกวาดบ้านอยู่เลยแต่ว่าแบบเขาแบบอยู่ในภาวะแบบคนใช้อยู่ในภาวะกลัวๆอยู่ครับ
อ่า โอ
เพราะ
เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากให้เราขึ้นไปในบ้านพ่อเขาค่อนข้างจะไม่ชอบให้ลูกเขามามาบ้าดารา
้ ใช่ป่ะ
อ
โอ้พ่อนี่ตัวแปรของ
คือ
่า
เรื่องเลย
คือเขาพ่อเขาบอกว่าเพราะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามาชอบริทนี่แหละถึงเป็นอย่างนี้
ไปดูกันครับว่าบรรยากาศนะครับของแฟนคลับเวลาไปเยี่ยมที่บ้านแล้ว
ขอเสียงคนเลือดจาง
อ่า
มันมีการกีดกันแบบนี้บรรยากาศวันนั้นประทับใจแน่นอนครับ
อ่า
ครับ
ครั้งนี้ไปชมกันครับ
บรรยากาศที่ จี เอ็ม เอ็ม นี่ครับ
ริทไป ไปหาน้องคนนี้หน่อยนะเขาป่วยเป็นลูคีเมีย
ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวริทเซ็นอันเนี้ยไว้ให้น้องหน่อยนะให้เขาหน่อยแล้วกัน
แฟนคลับป่วยครับไปดูกันว่าริทจะมีน้ำใจขนาดไหนนี่ ริทไปเลยฮะนี่หายากนะฮะศิลปินแบบนี้ น้องรักริทมากนะครับ
อันนี้คือในห้องน้อง
ฉันเฝ้ามองเธอ
นี่ครับนี่คือห้องของแฟนคลับของน้องริทนะฮะ
เธอไม่เห็นสบตา
คือจะมีรูปริทติดอยู่ในทุกที่อะฮะ
แต่เขาเพิ่งยิ้มให้เธอนี่นาเธอ
โอ้โห แฟนคลับมีอันจะกินด้วย
โอ้โหปลั๊ก
ยิ้มตอบ
ปลั๊กไฟก็
ไฟ
เขาได้
มีรูปฮะ
สวิตช์ไฟก็มี
โอ้โถส้วมกระดาษทิชชู่ฮะ
โอ้โห ทุกอย่างคือริทหมดเลยเว้ย
ทุกอย่างคือริทครับ ริทมานะฮะ
มาหาใครอ้าวคุณโสวัสดีค่ะ
ค่ะ เออมาหาน้องนุ่นน่ะ
คุณโสจอดตรงนี้ไม่ได้อะค่ะเดี๋ยวนายเขาจะด่าเอาอะค่ะ
เอาเหรอแล้วไปจอดตรงไหนได้อะ
จอดฝั่งนู้นเลยค่ะคือท่านไม่ชอบให้ใครมาจอดหน้าบ้านนะคะช่วยเถอะไปหน่อยนะคะ
อ๋อได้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 
เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวนายเขามาเห็นเขาจะโดนดุอะค่ะ
อ่า
นี่ฮะจอดรถแอบๆหน่อยให้เห็นเลย
คุณโสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านนี้ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะฮะ
คุณเสา ได้ได้บอกนายไว้หรือเปล่าอะคะว่าจะมากันนะ
ไม่ได้บอกเลยอ่ะ
เขาสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครมาเยี่ยมน้องเลยอะค่ะไม่อยากทำอะไรข้าวอะไรก็ไม่ทาน
เสียงอะไรอะ
ฝนอยู่ไหน ฝน
เสียงอะไรอะ
แป๊บนึงนะคะเสียงน้องค่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไป
พี่พี่สองเข้ามาก็ได้ค่ะเข้ามาเลยค่ะน้อง
เธออยู่ไหนมานี่
โอ้โหดู
ฝน
เข้ามาเลยค่ะ
ดูหน้าริทฮะ
ฝน
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นค่ะมีแขกมาคุณนุ่น
โอ้โห
เชิญเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฝนเธอไปไหนมาฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เธอไปไหน
คุณนุ่นค่ะ คุณนุ่นค่ะแขกมาคุณนุ่นค่ะใจเย็นๆคุณนุ่นค่ะใจเย็นๆ
เธอไปไหนฮะ
โอ้โห นี่ฮะ
คุณอา
โอ้ ดูฮะ
ตอนนี้แฟนคลับอยากป่วยกันเป็นแถวเลยนะครับ
พี่มาได้ยังไงคะ
พาพาพี่มา
ริทไม่เคยทำอย่างนี้ไม่เคยไปบ้านแฟนคลับขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย
รักสุดเล ย
พี่ริทรู้ไหมว่าหนูดีใจขนาดไหนที่ได้เจอพี่อะ พี่ริทเป็นยังไงบ้างคะพี่ริทหิวน้ำไหมฝนเธอเอาน้ำมาให้เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สบายดี
เธอแหละเป็นอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวอะไรมาหรือยังคะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
ฝนทำไมแขกมาบ้านเธอไม่รู้จักเตรียมอะไรเลยฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
พี่โอเคพี่โอเค โอเคไหมครับ สู้ๆนะ
ขอโทษนะคะ คุณนุ่นทานยาทานข้าวยังคะ
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันไม่กิน
โอ้ย
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นไม่ทานคุณนุ่นจะจะไม่หายนะคะ
พี่ริทป้อนให้หนูได้ไหมคะ
ได้สิ
โอ้ยมีป้อนข้าวเลย
กินข้าวแล้วทานยาเนาะ
พี่ริทเป่าไว้หน่อยได้ไหมคะ
เป่าให้ด้วย
โอ้ย
อมเข้าไปทั้งช้อนแล้วนะฮะ
ฉันกินไม่ได้
ไม่กินข้าวแล้วจะกินยาได้ยังไงครับ กินให้พี่ริทหน่อยนะ
เออ
นิดนึงก็ได้ค่ะ
อ่านิดหนึ่งโอ้ย
กินยาเนาะ
Rit ก็ยังป้อนอยู่นะน่ารักจริงๆเลย
กินเพื่อพี่ Ritz นะ
โอ้โห
พี่รู้ไหมหนูเคยตามพี่แต่หนูตามพี่ไม่ได้อีกแล้วเพราะหนูกำลังจะตาย
อ้าว
ไม่เอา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 
หนูจะมีชีวิตหนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้วนี่ถ้าพ่อมาเห็นนะเขาก็ต้องด่าว่าเขาไม่ชอบให้หนูชอบพี่ฤทธิ์
อ้าว พ่อไม่ชอบ Rit เหรอ เอาพ่อมาแล้วฮะ
เป็นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นอนตรงเลย
อดีตอดีต
เอาอะไรมาติดเนี่ยพื้นห้องสวยๆเนี่ยเอาอะไรมาติดให้มันเลอะเทอะเนี่ยฮะ เอามาติดไว้ทำไม
เกลียดฟังพ่อบ่นแล้ว
เวลาพูดเนี่ยไม่อยากฟัง เด็กคนนี้ทำไมต้องเอารูปพวกนี้มาติดไว้ตรงนี้ฮะ ติดทำไม ผนังมันเสียหมดไหมเนี่ย
พี่ฤทธิ์เซ็นรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ มันไม่ค่อยออก
ปากกามันไม่ติดฝนฉันบอกเธอแล้วว่าให้เธอไปเอาปากกามา คุณพ่อก็ยังไม่รักหนูเลยเขายังทิ้งหนูไปเลยอ่ะ
ก็น่าเห็นใจอ่ะน่าเห็นใจ
พ่อไปไหนนะฮะ
พ่อพ่อไปไหนเอาพ่อ พ่อจะไปทะเล
ไปเที่ยวดำน้ำดูปะการังเรียนเสริมสวย
ทำไร่ไถนาถางหญ้าถางพงลุกหญ้าฆ่าขมดปีนเขากินสตรอเบอรี่ขายรองเท้าแตะเข้าห้องน้องเมียนั่งสมาธิหาเงินปราบผีลอกสายไฟขโมยมิเตอร์น้ำ
ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อ
พ่อติงตองเหลือเกิน
แขนพี่ฤทธิ์ไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อพี่ไป เจาะเลือดมา
ตรวจเลือดทำไมคะ
เพราะว่ากลัวมีเชื้อโรค
น้องยิ้มได้เลย
พี่ได้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
อืมพี่ได้อยากร้องเพลงอะไรให้หนูล่ะ
แต่ร้องกอขอคอแล้วกันเขินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คอกอคือเก็บเก็บใจให้เธอคอคอคือขอขอเพียงได้เจอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพลอมีใจให้ใคร
โอ้ยป่วยอย่างนี้คุ้มเว้ย
คอคอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้กอขอคอ
ขอบคุณนะคะพี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะพี่จะไปเรียนต่อแล้วเหรอคะ
เอ่อตามจริงก็ไปประมาณตุลาครับ
หนูไม่อยากให้พี่ไปอ่ะ
อืมแป๊บเดียวเองเนาะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
พี่มาแล้วเนาะ
อืม
หนูอาจจะยังไม่มีชีวิตอยู่อีกก็ได้
อืม นี่พี่มาให้กำลังใจถึงนี่เลย รู้ไหมว่าบัตรมีแอนกรีดอาเสาซื้อยังไม่ได้ใกล้ขนาดนี้เลย เนาะต้องสู้ๆนะครับข้าวก็ต้องกินยาก็ต้องกินทุกอย่างมีความหวัง
แต่หนูอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่พูดคำนี้
แต่ยังไงก็ต้อง
หนูรู้ว่าหนูจะต้องตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แต่ยังไงก็ต้องสู้ก่อนเข้าใจไหมครับสู้ให้เต็มที่ก่อน
คุณคุณพ่อค่ะคุณผู้ชายมาแล้วค่ะคุณพ่อมาแล้ว
แล้วไหนเธอบอกว่าพ่อมาพรุ่งนี้ไง
เอาแล้วฮะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
หนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้ว
พอเข้าไปถึงในห้องนั้นรู้สึกถึงความรักที่เขามีต่อริทเลยไหมครับ
ครั้งแรกที่เข้าไปปุ๊บเขาถามริทอย่างแรกเลยว่าพี่ริทสบายดีไหมคะคือเรารู้ทันทีเลยว่าเขาเป็นห่วงเรามากแค่ไหนแล้วเขารักเรามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องไม่ทำให้เขาเป็นห่วงเรา
แต่ที่สำคัญเนี่ยนะน้องนอกจากป่วยแล้วอะไรแล้วเนี่ยยิ่งกว่าเชื้อร้ายคือพ่อไม่เห็นด้วยนี่สิ
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าพ่อดุมันไม่เห็นดุตรงไหนเลย
ตอนแรกมันไม่มีภาพย้อนหลังให้ดูครับนี่เข้าไปนี่ก็มองภาพไปเลยเออบ้านน้องเขาหลังใหญ่พ่อต้องบินไปทำงานนี่ต้องเป็นนักธุรกิจพันล้านแน่นอนเลยแล้วก็มองภาพไว้อย่างนั้นไง
ครับแล้วสุดท้ายพ่อมาเด้ตอนเนี้ย
ทำไงฮะ
ใจหายแวบเลยครับ
หนูไม่อยากให้พี่ไปอ่ะ
อืมนี่พี่มาให้กำลังใจถึงนี่เลยต้องสู้ๆนะครับข้าวก็ต้องกินยาก็ต้องกิน
หมอชัดๆ
เนาะ
นี่ฮะ
ทุกอย่างมีความหวัง
ริท
มาแล้วฮะ
มาแล้วฮะ จู่ๆพ่อกลับมาฮะ มาแล้วพ่อกลับมาแล้ว นักนักธุรกิจ นี่ฮะ
หนูสู้แต่หนูอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะคะ
ยังไงก็ต้องสู้ก่อนเข้าใจไหมครับสู้ให้เต็มที่ก่อน
คุณนุ่นค่ะคุณผู้ชายมาแล้วค่ะคุณพ่อมา
แล้วไหนเธอบอกว่าพ่อมาพรุ่งนี้ไง
ไม่ทันแล้วค่ะรีบแอบ
ดูหน้าเล็ก
รีบแอบก่อนได้ไหมคะคุณ
พ่อมาเห็นอย่างนี้พ่อต้องด่าแน่ๆเลยพ่อไม่ด่าให้เรา
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอไม่ได้อะคุณท่านไม่มาคุณท่านไม่ชอบให้เขาเข้ามาที่บ้านค่ะ
พ่อไม่ชอบ
เดี๋ยวไปแอบให้แป๊บเดียวค่ะแอบก่อนนะคะขอร้อง
นี้เหรอ
อยู่ในนี้เหรอทำไมอะทำไมอะ
คุณนุ่นใจเย็นคุณนุ่นใจเย็นคุณนุ่นนอนก่อนคุณนุ่นคะก็ดีขึ้นแล้วอะค่ะ
ทำอะไรเหนื่อยฮะ
เปล่าค่ะ
เป็นไงลูกนุ่น
ไหนคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะมาพรุ่งนี้ไง
พ่อตกเครื่องอะลูก เอากินข้าวกินยาป้อนข้าวยัง
กินแล้ว
แล้วยาลูก
จักรยานเรียกเครื่อง
เดี๋ยวหนูค่อยกินค่ะ
เนี่ยเห็นไหมไม่สบายเราต้องกินข้าวกินยาต้องกินอะไรอ่ะไอ้ลูกพวกนี้ยังไม่ออกอย่างเนี่ยฮะ
คุณพ่อ
แต่คุณพ่ออะไร
มา ถึงทำไมต้องมาพูดถึงรูปเลยล่ะ
อ้าว
แค่หนูเอารูปพี่เขามาติดนี่มันทำไม
เฮ้ยพ่อมาเหนื่อยๆไงพ่อมาเหนื่อยๆเรา
หนูก็ไม่สบายเหมือนกัน
ก็ติดตามดูอะไรไอ้บ้าๆบอๆ
ติดตามดูอะไรล่ะ
ถึงไม่สบายไง
แล้วทำไมมันเป็นความสุขของหนูอ่ะ
ความสุขเฮ้ย
โอ้โห
ใครอยู่ในอ่ะใครอ่ะเปิดดูดิเปิดดูดิ
ไม่มีใครไม่มีใครค่ะคุณพ่อมันไม่มีใคร
ไม่มีใครล็อกทำไมเปิดเดี๋ยวนี้นะแจ้งตำรวจดิแจ้งตำรวจใครบุกรุกเข้ามาใครอยู่ข้างในอ่ะคุณเปิดโอ้โห เต็มเลยมานี่เลยออกมานี่เลย
สวยแล้วสวยแล้ว
คุณมาเลยคุณมา
สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้โหเข้าไปอัดกันกับตัวก็เลยเธอเกิดห้องน้ำพังทำไงอ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น้อง
โตโร่โตโร่ ขอให้คนในรูปนี้ใช่ไหมเนี่ยบอกกี่ครั้งกี่หนตอนนี้พามาถึงบ้านเลย
เอาแล้ว
คุณพามาถึงบ้านเลยเหรอคุณนุ่นไม่สบายจึงพามาเนี่ยแล้วก็มาเที่ยวว่าติดเชื้อแต่พ่อ พ่อเคยเป็นอะไรไหม ใจเย็นก็คุณสาวใจเย็นนะคุณไม่น่าพามาคุณเป็นผู้ใหญ่นะฮะคุณพาใครมาเนี่ย
แล้วพี่เขาแค่มาเยี่ยมเฉยๆแล้วเขาผิดตรงไหนเขามาให้กำลัง
พ่อบอกว่ายุ่งก็ยุ่งไงแล้วนี่อะไรเนี่ยเนี่ยถือทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วนะ
โอ้โห
ลูกเนี่ยติดติดติดทำไมเนี่ยติดทำไม ฮะ ลูกเนี่ยติดติดติดทำไมเนี่ยติดทำไมเนี่ย ฮะติดไปคุณก็มาถึงเนี่ยคุณรู้ผมผมแจ้งตำรวจจับคุณได้นะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผม ไป ประตูเขาก็มาทำไม
พ่อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไม่เข้าใจหนูเลย
ก็เข้าใจอยู่นี่ไง
แบบนี้ทำไมต้องไม่เข้าใจ
ก็ทำแบบนี้ไงก็เป็นแบบนี้ แล้วใครจะรักษาหายฮะ
นุ่นใจเย็นนุ่นนุ่น
ดูหน้าริทฮะดูหน้าริทครับหมดเลยอะเข่ามันอ่อน
คุณพ่อรอแป๊บนึง
คุณสาวเดี๋ยวก่อนแล้วคุณเป็นผู้ใหญ่นะคุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ย รูปเต็มไปหมดเลยเนี่ยคุณก็พยายามเอามาให้น้องน้องก็ติดเนี่ยคุณยิ่งมาเนี่ยเด็กมันก็ยิ่งคิดถึงเข้าใจไหมต้องมาเป็นแฟนกับกี่คนคุณอะ
คุณพ่อคะ
เป็นล้านล้านแฟนคลับคุณอะเขาจะเป็นโรคนี้ตายหมดคุณรู้ไหม
ไม่อะคุณพ่อพอดีน้องน้อง
ดูฤทธิ์นะฮะ ดูฤทธิ์
น้องมาให้กำลังใจน้องนุ่นนะคุณพ่อคุณพ่อเดี๋ยวมา
มาให้กำลังใจหรือจะมาทำให้ตายคุณเล่นพามาถึงนี่เลยตายคาเตียงทำไง แล้วเข้าไปอัดกันอะอัดกันเข้าไปได้ไงชักโครกผมพังไงซ่อม
เอาเอาห่วงลูกก่อนไหม
ได้ใช้ห้องน้ำผมไหม
ห่วงลูกก่อนไหม
อ่ะ มันไม่ได้นะ คุณก็ไม่สมควรอย่างนี้เวลาไปคอนเสิร์ตเสียเงินซื้อป้ายให้ไปเชียร์ไปเชียร์เชียร์ทำไม ผมเสียเงินไม่ได้ไหร่เขา เอส เอ็ม เอส อ่ะ คุณก็ไม่น่าประกวด ประกวดแล้วคนก็ชอบคุณนะ
เอา
เขาชอบคุณเสร็จเขาก็ต้องมาเจออย่างเงี้ยเข้าใจไหมล่ะ
เอาแล้วผิดตรงไหนวะ แล้วผิดตรงไหน
เออ
คุณพ่อคะพอแล้วนะ
หนังสือหนังหาก็ไม่ต้องเรียนไง
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคุณผู้ชายค่ะคุณน้องโดนรถชนค่ะ
อ่า เดี๋ยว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 
โอ้ฤทธิ์
ไอ้ค่ะช่วยด้วยค่ะคุณผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณน้องโดนรถชนช่วยด้วย
เดินดีๆลูกแม่ระวัง ระวังระวัง
เดี๋ยวนี้มันรัดดาแลนด์หรือ
หาเฮ้ยนุ่น นุ่นเฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยทีคุณนุ่นค่ะคุณนุ่นคุณนุ่นค่ะ ใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้
หมอช่วยด้วยไปตามหมอดิ
ใครก็ได้เรียกหมอทีคุณนุ่นค่ะเกิดอะไรขึ้นคุณนุ่น
ใครใครใครประกัน
หมอ
ค่ะคุณนุ่น
เรียกหมอที
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นคุณนุ่นเพิ่นสิคะคุณนุ่น
หมอช่วยลูกผมด้วยหมอ
หมอไม่มีฮะ
หมอมีหมอไหมเนี่ย
ช่วยด้วยคุณนุ่นค่ะ
นุ่น
ริทเรียกหมอมาฮะริทเรียกหมอมา
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะฮะ
รถที่ไหนอะรถที่ไหน
รถไปไหนแล้ว
รถไปไหนล่ะไม่รู้คันไหนอะ
รถคันไหนชนน่ะ รถตู้เหรอรถตู้ใช่ไหม รถอะไรชน
รักนะคะคนดีของฉัน
โอ้ โห ไอ้บ้าเอ้ยรถหนีไว้รถหนีเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เนี่ยนุ่นเฮ้ย นุ่นเรารถไฟมาไม่อยู่ตามตามตามได้มา
เรียกแล้วเรียกเรียกแล้วค่ะเรียก
เอาละฮะดูฤทธิ์นะ
มีมูลนิธิไหมมูลนิธิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
รถหวอมา ดูฤทธิ์นะดูหน้าฤทธิ์ดูหน้าฤทธิ์
ไหวไหมริทไหวไหม
ดูหน้าฤทธิ์ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ นี่ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็ว เร็วหน่อยดิคุย เร็วริทเร็ว
พวกไม่ไหวไม่ว่ากัน ส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะฮะ
เอาไปเลยเอาคนป่วยไปเลยคนป่วยไปคนป่วยไป
เจ็บไปโรงพยาบาล
คนป่วยไป คนป่วยไป ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตายรีบไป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 
เอานี่ลงมาก่อน ไหวไหม
อ๋อน้องโดนชนนี่น้องทำไมคนนี้เข้าไปในรถอ่ะ แหม ขอโทษทีนะฮะ
ขอโทษที
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีครับ
ว่าอยู่คนรถชนอะไรไม่มีแผลไม่มีเผลเลย เลือดก็จางจางหรอกลูก แล้วก็คิดลิวคีเมียเลือดมันจะจางไงเออเลือดมันจะไม่ค่อยไม่ข้นไงเออ
แต่ดูสังเกตหน้าตาของคุณริทตั้งแต่พ่อมาแล้วเนี่ยเขาอินตลอดเขาไม่วอกแวกเลยคือสงสารน้องเขาหรือยังไงฮะ
เรียกว่า
คือรีบพยายามทำใจนิ่งๆเข้าไว้คือในใจเราแบบว่าแบบมันมันมันค่อนข้างจะ
เครียด
เออมันเครียดตามน้องเขาไปแล้วแต่ว่าข้างหน้าข้างนอกต้องแสดงออกว่าเราไม่เป็นอะไรเราต้องรู้สึกว่าแบบว่า เราต้องใจดีสู้เสือไว้ไม่ให้น้องเขาคิดมากไม่ให้น้องเขากังวลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วอาการของการวิ่งชนรถตู้มันบาดเจ็บขนาดนั้นเลยครับคุณหมอครับ
ไม่กลัว เห็นเบื้องหลังแล้วเจ็บใจมากเลยอะ
แล้วเดี๋ยวเอาเอาตอนที่ที่เราวิ่งหลบเข้าไปในห้องน้ำก่อนตอนนั้นภาพไม่เห็นตอนที่คุณพ่อเขาทะเลาะกับลูกข้างในแล้วตัวพวกเราอยู่ในห้องน้ำนี่เป็นไง
ครับ ครับ อืม สิ่งแรกที่ริททำเลยนะครับ
เออฉี่
ริทล็อกประตูห้องน้ำครับ
ล็อก
กลัวพ่อเปิด
ก็เปิดล็อกไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
ล็อกไว้ก่อน
ล็อกไว้ก่อน
ล็อกเลยเห็นหน้าพ่อตอนแรก
ก็ ผิดหวังนิดนึงอะฮะ
เอาทำไมอะ
หน้าหน้าพ่อน่าจะดูแบบมีเงินมากกว่านี้
เจอพ่อปุ๊บฉีกรูปเราทิ้งต่อหน้าเนี่ย
เราก็แบบว่าเฮ้ยทำไมพ่อไม่ค่อยมีเหตุผลเลยอันนี้คือดูดูตามหลักความเป็นจริงนะ
เออ
ลูกก็ป่วยขนาดนี้ทำไมพ่อต้องมาดุมาว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่แทนที่จะเห็นใจลูกเป็นอย่างแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ขับมากครับ
ถือว่ารักแฟนคลับมากนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะช่วยสร้างสีสันในชีวิตของของริทด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนามาล้อคนที่เป็นโรคลูคีเมียนะฮะ
เพราะ
ไม่มีไม่มีนะ
เราอยากพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยรักแฟนคลับของเขาขนาดไหน
ก่อนหมดเวลาริทมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ฝากอะไรกับคนดูไหม
คนดูหรืออะไรต่ออะไร
เดี๋ยวเราต้องไปเรียนแล้ว
เรื่องเรียนไม่ฝากหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าลิคิดว่าคงได้เจอกันทางหน้าจอทีวีอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันเพิ่งเดือนตุลาเองเพราะว่าริทไปเรียนจริงๆก็มิถุนาปีหน้านู่น
ครับ แล้วก็ฝากกันไว้นะครับยังไงริทก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมนะฮะจะยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ ขอให้เรียนจบไวๆแล้วกัน
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้องริทมากครับขอบคุณครับริทครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับรายการของเราก็ต้องพบกันใหม่วันหยุดหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ